นิสมะกนังเสยโยใกล้ควรกันแล้วจึงทำดีกว่า สุขกายสบายจิตสุขจิตสบายใจนะทุกคนวันนี้หลวงตามาพบปะ ปกติปกติแต่ก็ต้องทำความเข้าใจนะอาจจะประมาณครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงใครติดตามอยู่ก็ไม่ต้องทำความเข้าใจถ้าถึงครึ่งชั่วโมงทางส่วนกลางมาแถลงการแถลงข่าวมาก็ จะได้ยุติเนาะ อาจจะลาไม่สะดวกเท่าไหร่แต่หมายถึงว่าให้ทำความเข้าใจไว้ก่อน วันนี้วันเสาร์ วันเสาร์วันเขาเรียกว่าเสาร์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคม เดือนที่ห้าของปี หลวงตามาพบปะ เหมือนเดิมมีข่าวต้นชั่วโมง มีรายการเป็นสาระตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ขอแทรกธรรมะด้วย รายการพินิจด้วยรักพิทักษ์ด้วยใจนะ พินิจด้วยรักพิทักษ์ด้วยใจตอนนี้หมายถึงว่า สถานการณ์หลายสิ่งหลายอย่างก็ จริงๆมันก็ไม่มากหรอกมันก็มามามาคนนั้นบางคนนี้บ้างเป็นลักษณะสถานการณ์นะคืออย่างยกตัวอย่าง โรค โควิด สองพันสิบเก้า อย่างเงี้ยเราทำความเข้าใจว่าหลายสิ่งหลายอย่างก็คงเอ่ยถึงคนนั้นคนนี้ก็ก็คงเกือบจะหมดเวลาแล้วเนาะต้องเข้าใจอย่าไม่กลคงฟังอยู่นะแม่กลนะ วันนี้หลวงตามาออกรายการที่สวทมหาสารคามนะที่ผ่านมาก็งดไปบ้างแล้วก็ ก็มาได้ครึ่งชั่วโมงนะมาได้ครึ่งชั่วโมง จริงๆก็ ต้องกล่าวว่า ขวัญเป็นคนขับรถมา วันนี้ก็เมื่อก่อนก็เป็นดีเจดีเจน้องออยคุมเครื่องให้แล้วก็โยมเจี๊ยบ โยมเจี๊ยบ คุมเครื่องให้คุมเครื่องใหญ่แต่รายการถ่ายทอดสดอะไรนะ ดูทาง เฟซบุ๊ก ทางอะไรนะเนาะก็รายการสด รายการสดก็ติดตามได้นะทางคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม ห้าร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์แล้วก็แอปพลิเคชันสวทมหาสารคามได้ติดตามรายการสด แล้วทีนี้ก็ให้ทำความเข้าใจว่าที่หลวงตาเอ่ยว่าโควิด โควิด สองพันสิบเก้า ก็ไม่ใช่ธรรมดานะเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาเป็นปัญหากับกับคนกับชนบางกลุ่มพอสมควร อย่างหลวงตาก็ไม่ไม่ได้กระทบมากไม่ได้กระทบมากนะถือว่าไม่กระทบมาก เพราะอาศัยญาติพี่น้องอาศัยพ่ออาศัยแม่อาศัยคนนั้นคนนี้ตามตลาดตะลี ตักบาตรให้ก็วันหนึ่งก็ ฉันมือเดียวก็สิ้นสุดไปแล้ว เดี๋ยวก็เที่ยงแล้วอย่างนี้ยกตัวอย่างนี้เรา ถ้ารายการธรรมะทำความเข้าใจนะหลวงตาว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติธรรมดา ไม่มีใครจัดแบ่งให้กันได้ไม่มีใครจัดแบ่งกันได้เขาจัดมาโดยธรรมชาติเขาจัดมาให้โดยธรรมชาติแล้วนะเกิดมาตั้งแต่เกิดก็นับนับไปเรื่อยนับไปเรื่อยคนที่ทำบุญมามากก็อายุยืนหน่อย แต่ให้เข้าใจแยกแยะทีนี้ ถ้าถ้าธรรมะในเชิง ปฏิบัติให้เข้าใจใกล้เรื่องใกล้ตัวก็หมายถึงว่าอย่างยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเราหิวเนี่ยมันมันหิวมันก็ทุกข์นะหิวมันก็ทุกข์ ถ้ากินไม่อิ่มก็ทุกข์กินเกินอิ่มก็ทุกข์อ่าอย่างนี้ เกินกินเกินอิ่มก็ทุกข์เราจะกันยังไงน้องน้องตาถึงบอกอยู่ตลอดว่า เราให้กันนะกันทุกเรื่อง เราไม่ผูกมันก็ไม่ได้แก้ ถ้าคนอื่น ผูกเราก็ต้องช่วยกันแก้ ก็ไม่ต้องมาแก้ปัญหานะต้องเข้าใจนะอาจจะมีคนใดคนหนึ่งผูกขึ้นมาแต่เราก็ผูกแล้วมันเป็นปมเป็นอะไรเราก็ช่วยกันแก้ ช่วยกันปลดช่วยกันแก้นะต้องเข้าต้องเข้าใจในชีวิตประจำวันของเราก็เหมือนกัน ถ้าวางแผนชีวิตถูกมันก็มันก็ไม่เป็นไรนะ บางคนตอนนี้อาจจะพักผ่อนนอนหลับใช่ไหมล่ะกลางวันนี้กลางคืนก็มีไปขายของที่ตลาดที่ก็เรียกว่าตลาดตะลีทั่วๆไป ตลาดนัดตลาดอะไรทั่วๆไปก็เหมือนกันแต่มาเจอทีนี้มาเจอโควิดสองพันสิบเก้านี่นะ ก็ มันจะมีเคอร์ฟิวเคอร์ฟิวหมายถึงว่า ต้องอยู่ในเคหสถาน ตอน ยี่สิบสามนาฬิกาคือห้าทุ่มถึงตีสี่ อันนั้นก็หมายถึงว่า กระทบกับคนบางคนกระทบกับคนบางกลุ่มเท่านั้นเองอย่างหลวงตาก็ไม่ถึงขนาดไม่ไม่ไม่ได้กระทบนะไม่ได้กระทบมาก มีไหมผลกระทบมีมีกับทุกคนนั่นแหละมีกับทุกคน แม้แต่แต่ธรรมชาติดินฟ้าอากาศอย่างนี้ มันร้อนมากมันกระทบกับเรา มันหนาวมากก็แย่นะเรานะ มันแรงมากอ่ามันแรงมากก็แย่เลย ขาดน้ำถ้าน้ำมันมากอีกก็เอาอีกแล้ว วุ่นอีกแล้วอย่างลักษณะ ก็แก้ไขกันไป การแจกการแบ่งกันเป็นเรื่องปกติธรรมดา สัตว์ผู้ประเสริฐสัตว์มนุษย์เราเนี่ยคนที่เกิดขึ้นมาแล้ว ทำจิตให้เป็นมนุษย์แล้วก็ต้องเข้าใจนะต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สำหรับคน สำหรับคนที่ด้อยโอกาสกว่าเรา มันก็อย่างอยู่ที่วัดน้องตาก็ให้โอกาสมีเด็กมาเรียนบ้างอะไรบ้างเด็กด้อยโอกาส ไม่ได้ไม่ถึงขนาดพ่อแม่ทิ้งละแต่บางทีก็พ่อแม่ก็มันก็ทิ้งอ่ะมันก็ทิ้งพ่อพ่อแม่คือบางทีก็ล้มเสียหายตายเสียจาก เป็นเด็กกำพร้า ไม่มีใครดูแล ไม่มีใครนั่นขาดความอบอุ่นก็มาอยู่ที่วัด อยู่กับหลวงตาหลายคนนะต้องเข้าใจหลายคนแม้แต่รวมทั้งพระก็เหมือนกัน ก็ขาดความอบอุ่นจากบ้านก็ได้มาประพฤติปฏิบัติอย่าลืมนะอย่าลืมนะอย่าลืมตัวเองค้นหาตัวเองให้เจอ ความตายเป็นเรื่องปกติธรรมดาความเจ็บก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา มีหลายคนถามไถ่เรื่องเรื่องแม่ชีจริงๆแม่ชีน่ะคือไปทำความสะอาดที่ศาลาก็ไปพอดีไปจะไปเรียกว่าเหยียบงูหรืออะไรประมาณนี้นะเหยียบงูก็เลยเป็นผลอยู่บ้าง วันนี้แม่กลงงฟังอยู่แม่ชีก็ก็พูดถึงอยู่แต่ก็สำคัญที่สุดก็ก็ดูดีขึ้นนะแต่ไม่ถึงว่าแผล แผลมัน เกี่ยวกับแผลเกี่ยวอะไรนะแล้วก็ วันสองวันนี้ก็อดอดน้ำอดอดข้าวอดน้ำเพื่อจะไปผ่าตัดแผลเพื่อเพื่อจะไปนั่นนะหมอสั่งอย่างนั้น ก็วันนี้ก็อาจจะได้ออกจากโรงพยาบาล ตามตามข่าวนะเมื่อคืนหลวงตาก็ไปอยู่ไปเยี่ยมอยู่ แล้วทีนี้มาพูดถึงว่าผลกระทบในชีวิตทีนี้ผลกระทบในชีวิตของแต่ละคนมันจะต่างๆกันนะมันจะต่างกันไป ต่างกันไปต่างกันตรงไหนคือบางคนก็ ทำมาหากินกลางคืนไงแล้วก็มันก็เลยเป็นผลกระทบตรงนั้นแล้วก็ร้านค้าร้านขายร้านอะไรทั่วๆไป ก็ก็มีผลกระทบ มีผล แม้แต่หลายๆเรื่องอย่างที่ผ่านๆมามันดูมันเงียบอยู่มันเงียบอย่างยกตัวอย่างสงกรานต์ก็ไม่มี งานบวชงานสวนเสฮาก็ไม่มี งานทั่วๆไปงานเขาเรียกว่าจัดงานใหญ่งานโตอย่างนี้แม้แต่งานศพก็ต้องมีระบบ มีมีระบบงานศพนะบางที น้องตวงตาก็ต้องนั่งห่างๆกันทิ้งช่วงทิ้งนะทิ้งช่วงทิ้งระหว่างห่างกันนี่คือลักษณะกฎของสังคม ถ้าเราไม่ช่วยกัน ถ้าไม่ช่วยกันถ้าเกิดเผื่อมันแผ่กระจายมามากๆแพร่กระจายมามากๆอันนี้ยุ่งเลยนะยุ่งเลยอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจว่าไปในที่สถานที่สถานที่ทั่วๆไปบางทีก็ต้องรักษาต้องรักษา ใส่หน้ากากอนามัยในลักษณะ ป้องกัน ป้องกันเขาป้องกันเราแต่ที่สุดของมันก็จริงๆนั่นแหละ ถ้าพูดถึงเรื่องเรื่องกรรมคือการกระทำถ้ามันจะเจอถ้ามันอะไรมันก็มันคงเขาเรียกว่ามันคงเว้นไม่ เว้นไม่เว้นไม่ได้อะเว้นไม่ได้ ก็เหมือนกับว่า สิ่งที่ถูกใจไม่ถูกใจของเราอย่างนี้สิ่งที่สิ่งที่ไม่ถูกใจมีเยอะมากแต่มันไม่ใช่ธรรมะนะสิ่งที่ไม่ถูกใจ บางทีคนรอบข้างเราทำไม่ถูกใจพูดไม่ถูกใจไม่ถูกกิเลสเราอะไรลักษณะ แต่สิ่งหนึ่งที่เหนือกว่านั้นคืออภัยซึ่งกันและกัน หมายถึงว่าผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่าบางทีมีใครอยากจะผิดพลาดไหม ไม่อยากมีใครผิดพลาดไม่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 อยากผิดพลาดเราใครก็ช่างเขาหมายถึงว่า ทุกทุกคนนะต้องการความสุขแล้วก็ต่างก็ต้องการคุณงามความดีแม้แต่สัตว์ สัตว์เดรัจฉานนะไม่ใช่เฉพาะสัตว์สองเท้าอย่างเราสัตว์สัตว์สองขาอย่างเราเป็นมนุษย์อย่างเราเป็นคนคนเป็นคนอย่างเราเนี่ย ก็ต้องการความสุขไม่ต้องการความทุกข์หรอกต้องการก็ต้องการความสบาย แต่มันหาความสบายได้ตลอดไหมในชีวิตมันก็หาความสบายไม่ได้ตลอดนะในชีวิตนะต้องเข้าใจนะ เราต้องมาทำความเข้าใจแล้วก็ทุ่มเทไปเต็มที่ มันวันนี้ก็ก็โยมเจี๊ยบก็ดูเครื่องดูคุมเครื่องให้พระอาจารย์ พอดีถ้าพูดถึงตามหลักนั้นก็อย่างที่บอกนะถ้าถึงเวลาก็พระอาจารย์ก็คงจะบอกลาสั้นๆในลักษณะถึงเวลาส่วนกลางอันนี้คือเราเอื้อก็เอื้อต่อกัน เอื้อต่อกัน คือเอื้อกับกฎของสังคม อย่างยกตัวอย่างกฎระเบียบหรือกฎหมายอย่างนี้ถ้าเราไปละเมิดมันก็ผิดมันผิดกฎของสังคม ตัวเองก็ดูถ้าพูดถึงตามตามนั่นก็แสดงว่านั่นคือหมายถึงว่าเราอยู่ในโลกอันนี้อยู่คนเดียวไม่ได้ ต้องมีเพื่อน ถ้ามีครอบครัวต้องการมีลูกมีหลานอะไรลักษณะครอบครัวก็อบอุ่น แต่ถ้ามีแล้วมีมีอยู่หลายคนแต่ไม่มันไม่อบอุ่นนี่คือตัวปัญหานะต้องเข้าใจนะปัญหามันเกิดขึ้นเพราะอะไรบางทีเราเป็นคนก่อ บางทีก็คนอื่นก่อบางคนก็บางทีก็คนอื่นสร้างเอาไว้ อย่างยกตัวอย่างนี่อย่างนี้ การเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก แน่นอนที่สุดการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกนะ พระอาจารย์นึกพูดว่าเมื่อสัตว์จะตายไม่มีใครป้องกัน เมื่อสัตว์จะตายสัตว์อะไรก็ช่างไม่มีใครป้องกันได้จะพ่อแม่จะเอาลูกไว้ก็ไม่ได้ลูกไปเอาพ่อเอาแม่ไว้ก็ไม่ได้อันนั้นไปต่อรองไม่ได้ ไม่มีฎีกา ไม่มีฎีกาไม่มีถ้าพูดถึงตามหลัก ไม่อุทธรณ์ไม่มีฎีกา มันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ที่เกิดขึ้นมาทุกคนก็ต้องร่วง ล่วงลับดับไปแต่ข้อสำคัญจะทำอะไรไว้บ้างในโลกอันนี้ ทำอะไรไว้ทำดีไว้เท่าไหร่ สักประมาณเท่าไหร่ ประมาณประเมินในตัวเองถ้าสมมติห้าสิบปี เราทำความชั่วมาตั้งโอ้ตั้งสิบยี่สิบปีเพิ่งจะมาทำคุณงามความดี จะไปหวังผลเลยก็ไม่ได้นะจะจะไปทำคุณงามความดีกลบเกลื่อนบางทีเราหยุด เหมือนกับเราหยุดเทน้ำมันก็อยู่ตรงนั้นนะเราต้องเทน้ำเก่าออกนะรับเอาน้ำใหม่ๆเข้าไปน้ำใหม่ถ้าน้ำมันเน่ามันเสียเราก็เททิ้งเททิ้งเททิ้งแล้วก็หมายถึงว่ารับน้ำใหม่เข้าไปก็เหมือนว่า รับความรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้าง รับฟังความคิดเห็นไม่อย่าไปถือว่าจะไปถือทิฏฐิมานะนะทิฏฐิแปลว่าความเห็นมานะแปลว่าความถือตัวเนี่ย ถือทิฏฐิมานะจนเกินไปโอ้โหบางทีคนผู้น้อยเกิดมาทีหลังเราบางทีเขาก็มีแง่คิดที่ดีกว่าเราเราก็ฟังเขา ไม่ใช่จะไปแบกตนแบกตัวแบกทิฏฐิมานะอยู่เขาพูดดีก็ฟังเขานะอย่างยกตัวอย่างรายการที่สวทเราเนี่ย สถานีวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีสาระ ฝ่ายบันเทิงบ้างอะไรบ้างสาระจากส่วนกลางบ้างอะไรบ้างเนี่ยยกตัวอย่างนี้ ต้องมีดูคนดูแลรักษาเอง มีทรัพย์สินสมบัติมีสมบัติพัสถานเป็นสมบัติเป็นสิทธิ์ของตัวเองเป็นสิทธิของตัวเองอยู่ที่บ้านนะอย่างยกตัวอย่าง ไร่นาเรือกสวน บ้านอะไรลักษณะเป็นสิทธิของเราตอนนี้ตอนนี้เราครอบครองอยู่ ทรัพย์สินส่วนกลางเราก็ต้องครอบครองแต่ตัวจิตใจของเราที่เราเข้าใจไหมถ้าเราไม่เข้าใจนะ เราจะไปยึดยึดว่าเราครอบครองได้เนื้อหนังเอ็นกระดูกของเราต้องยึดครองให้ได้ต้องเอาให้ได้เป็นของเราแน่ๆ ก็แสดงไปเถียงธรรมชาติใช่ไหมโต้ธรรมชาติโต้ยังไงโต้ไม่ขึ้นเพราะว่า สมบัติพัสถานตรงนี้เมื่อสัตว์จะตายไม่มีใครป้องกันไง ถึงที่สุดของมันทีนี้ ทรัพย์สิ่งนี้ติดตามคนตายไปไม่ได้ เหลือไว้เขาเรียกว่าเหลือไว้ ในโลกอันนี้ ประจำจิตประจำใจดังน้อยๆก็ตั้งไว้ในจิตในใจของคนที่อยู่รุ่นรุ่นหลังๆมาก็หมายถึงคุณงามความดี เราก็แบกคุณงามความดีไปต่ออย่างนี้ถ้าเราทำความชั่วอะไรจะหนุนนำเรา เหมือนกับเรื่องการค้ำจุนเรา ตอนที่เราเป็นเด็กพ่อแม่ก็ดูแลเราเนาะพ่อแม่ดูแลเรา จนกระทั่งถึงที่สุดของมันถ้าไม่มีพ่อแม่ตอนนั้นพ่อแม่ไป ขายแรงงานแต่งขายขายแรงงานต่างถิ่นไปไกลไปห่างไกลเลยเสร็จถึงที่สุดของมันก็ไม่ได้ทิ้งกัน ไม่ได้ทิ้งกันที่สุดของที่สุดก็หมายถึงว่ามีคนดูแลจนกระทั่งเรา ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้ ปีกกล้าขาแข็งทีนี้ปีกกล้าขาแข็งมีสติมีปัญญาก็หากินต่อไป ดำรงชีวิตต่อไปเป็นลักษณะอย่างนี้ แต่ถึงที่สุดก็ล่วงไปหล่นไป เขาเรียกว่าถ้าภาษาง่ายก็เถียงทำเถียงเถียงความจริงไม่ได้ก็มีหนึ่งก็ตายหนึ่งมีสองก็ตายสองแต่คงไม่ตายพร้อมกัน อ่าล่วงไปหล่นไปล่วงไปหล่นไป เราสังเกตนะอย่างยกตัวอย่างใบไม้บางทียังไม่ถึงถึงฤดูมันร่วงนะบางทียอดอ่อนมันก็ร่วงลงมาได้นะอ่า อันนี้ก็เหมือนกันเปรียบเทียบเหมือนชีวิตสัตว์ทั่วๆไปเหมือนกันบางทีก็ลูกเต้าก็ตายก่อนพ่อก่อนแม่อะไรแล้ว บางทีก็พี่ชายตายก่อนน้องก็มีน้องตายก่อนพี่ก็มีอะไรแล้วประมาณลักษณะ ทำไมพระอาจารย์มาเน้นตรงนี้เน้นตรงนี้ทำความเข้าใจยอมรับความจริงความจริงมันเป็นอยู่อย่างนี้เราหิวหิวเราก็เราเราเราก็กินเพื่อบรรบรรประทังความหิวนะ อ่ามีน้ำมีข้าวมีหลายๆสิ่งหลายอย่างแต่ถ้ามันเติมสารพิษเข้าไปก็ยุ่งนะต้องเข้าใจนะ จิตใจระหว่างจิตใจกับกายนี่หมายถึงว่าถ้ามันร่วมกันอยู่มันก็มีความสุขอยู่แต่ถ้าจิตใจพิการนะแย่เลยนะ อ่าใจพิการนะยังไม่พอ กายก็พิการด้วยอย่างนี้ไม่ดีถ้ากายเราไม่พิการก็ใจเราอย่าพิการนะใจเราก็ดีๆเติมอะไรทีนี้ ถ้าทางกายนะในกระเพาะของเราเนี่ยก็ต้องเติม เติมสิ่งที่มันเป็นประโยชน์เข้าไปในกระเพาะของเรา นี่คืออาหารทางกายแต่ถ้าอาหารทางจิตชีวจิตอาหารทางจิตของเราคือคุณ คุณธรรมหมายถึงว่าธรรมะคือคุณงามความดีจะหล่อเลี้ยงจิตใจของเรานะต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ ถึงที่สุดของมันในหลายเรื่องมันก็มีบทสรุปของมันทุกคนทีนี้ ขึ้นไปขึ้นไป วันใดวันหนึ่งก็เป็นขาลงแล้วหลายๆคนก็ขาลงแล้วขึ้นไปก็ขาลงแล้วแต่บางคนยังไม่ถึงยังไม่ได้ขึ้นเท่าไหร่เลย อุบัติเหตุชีวิตมีใช่ไหมอุบัติเหตุทั่วๆไปตามท้องถนน มันก็เกิดความหายนะขึ้นมาเกิดความหายนะขึ้นมายังไม่ได้ขึ้นเลยซ้ำไปขึ้นเพิ่งจะแตกหน่อขึ้นมายังยังยังไม่ได้ออกออกดอกออกผลเลยอย่างนี้ก็มี ตามทั่วๆไปเราก็สังเกตอย่างนี้มันดูแล้วมันก็เป็นธรรมะเหมือนสัจธรรมตอนนี้โควิดสองพันสิบเก้า สองพันสิบเก้า กระทบอะไรบ้างกระทบแน่ๆแต่ไม่มันมากมาก มากน้อยต่างกันบางกลุ่มบางคนก็กระทบมากเลยแหละแต่บางกลุ่มอย่างยกตัวอย่างอย่างอย่างอาจารย์อย่างนี้ก็ก็ไม่ได้กระทบมาก ก็มาบิณฑบาตไปฉันได้ตามปกติธรรมดานะเนาะ แล้วที่นี่สิ่งที่ควรคิดที่สุดเรื่องใกล้ตัวที่สุดก็หมายถึงว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่เราก็มานั่งทบทวนให้มันชัดเจน ให้มันนั่งทบทวนมันชัดเจนว่าชีวิตของเรานี้นะทำหน้าที่ ด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของเรานะทำหน้าที่ตรงนั้นทำหน้าที่ตรงนี้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ให้บกพร่องน้อยที่สุดถ้ามันดีที่สุดถ้ามันไม่บกพร่องเลยมันสมบูรณ์ที่สุดก็ใช้ได้เลยแหละแต่หมายถึงว่าทำอะไรก็ช่างอย่ามันบกพร่องมากนัก อย่าอย่ามันบกพร่องมากกว่าไอ้ความไม่บกพร่องให้มันบกพร่องน้อยที่สุดอะ เนาะเราเรายืนด้วยลำแข้งของตัวเองเรายืนมากเกินไปก็ไม่ได้ก็ต้องมีเดินบ้างมีนั่งบ้าง มีนอนบ้างพักผ่อนบ้างนี่คือชีวิตของของของมนุษย์เราชีวิตของสัตว์ทั่วๆไป แม้แต่หมูหมากาไก่ยังมีเวลากินเวลานอนเห็นไหมล่ะพวกเราก็เหมือนกัน พวกเราเหมือนกัน กินแล้วดื่มแล้วทานแล้วก็หมายถึงว่าพักผ่อนพักผ่อนแล้วก็ อันนั้นแหละใช้แรงงานตรงนั้นแหละมาใช้แรงงานบางคนก็ขายแรงงานบางทีก็ไม่มีหน้าที่การงานได้หลายคนมันมีหน้าที่หน้าที่การงาน ตรงนี้ต่างหากที่ต้องมาดำรงชีวิตแบบปกติธรรมดาทำธรรมดาธรรมดาเราก็ไม่ได้ว่าให้บกพร่องน้อยที่สุด ให้ทำความเข้าใจอย่างนี้นะถ้าเราทำความเข้าใจให้แน่นอนเข้าที่เข้าทางแล้วหมายถึงว่ามันก็เป็นปกติของเราเจ็บไข้ได้ป่วยไปธรรมดาอย่างยกตัวอย่างหลวงตาไปที่โรงพยาบาล ไปเจอคนป่วยต้องไปซ่อมมันเยอะเยอะเยอะมากซ่อมอะไรบ้างมันเยอะเยอะมากเตียงแทบไม่ว่างเห็นไหม โอ้ซ่อมแทบไม่ว่างก็จำนวนเรามันมากมันเยอะมันบางคนก็ชำรุดตรงนี้บางคนก็ชำรุดตรงนั้นชำรุดที่แข้งที่ขาบ้าง แต่อย่ามันชำรุดจิตใจนะถ้าจิตใจถ้าซ่อมจิตใจไม่ได้แล้วจิตใจไม่เข้มแข็งแล้วมันอ่อนแอไปหมดเลยแหละ อ่อนแอไปหมดเลยนะต้องเข้าใจนะอ่อนปวกเปียกไปหมดเลยจิตใจเราต้องเข้มแข็งอยู่เพื่อใครอยู่เพื่อตัวเองแล้วถึงที่สุดก็เพื่อลูกเพื่อหลาน เพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อตัวเอง เบื้องต้นแล้วช่วยตัวเองได้แล้วก็หมายถึงว่าเผื่อแผ่เผื่อแผ่ให้คนอื่นด้วย แบ่งปันให้คนอื่นด้วยนะมีตู้ปันใจตู้ปันสุขตั้งอะไรตั้งเยอะแยะไปหมดเห็นไหมก็ก็มีปัญหาตอนแรกมีปัญหาตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีละไม่ค่อยมีปัญหา คนที่มีมากก็แบ่งให้คนที่ไม่มีบ้างคนด้อยโอกาสเลยอย่างที่หลวงตาบอก บอกว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมานี่มันต้องเอื้อต่อกันนะ พ่อแม่ก็เอื้อต่อลูกต่อหลานลูกหลานก็ถึงที่สุดก็เจริญเติบโตขึ้นมาก็เอื้อต่อพ่อต่อแม่ต้องรู้จักบุญคุณนะต้องรู้จักบาปบุญคุณโทษต้องรู้จักประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ทำแล้วเดือดร้อนพ่อแม่ทำแล้วเดือดร้อนตัวเองโอ้โห ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง แม้แต่พ่อแม่ก็เหมือนกันถ้าทำแล้วมันเดือดร้อนกระทบกระทั่งกับกับคนนั้นคนนี้กระทบนะกระทบกระทั่ง ถึงที่สุดของมันอาจารย์ก็ขออนุญาตใช้คำว่าสุดท้ายต้องลงมือลงลงไม้ลงมือกระทืบกันนี้ไม่ไม่ใช่นะ อ่าไม่ไม่ใช่อย่าไปถึงขนาดนั้นเลยกระทบกระทั่งได้แต่ข้อสำคัญที่สุดให้หมายถึงว่าทำความเข้าใจวันนี้นะพระอาจารย์พบปะมาพอสมควรหมดเวลาแล้วนะสั่งครึ่งชั่วโมงโยมเจี๊ยบให้สัญญาณนะเอาให้มีความสุขกันทุกๆคนนะเสาร์หน้าพบกันใหม่สาธุสาธุสาธุ